สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูอีกเป็นครั้งที่สองนะคะวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอักษรควบ นะหรืออักษรควบกล้ำอันนี้จะนำเสนอในเรื่องของเทคนิคการจำนะคะที่มาดูความหมายกันก่อน อักษรควบหรืออักษรควบกล้ำก็คือพยัญชนะในภาษาไทยที่นำตัวอักษรรอเรือลอลิงและวอแหวน มาเขียนเรียงติดกัน และผสมด้วยสระเดียวกันค่ะ อักษรควบแบ่งออกเป็นสองชนิดคืออักษรควบแท้และอักษรควบไม่แท้ เทคนิคการจำความต่างของอักษรควบแท้และควบไม่แท้ อักษรควบแท้สังเกตง่ายนิดเดียวคือการอ่านเสียงต้องเปล่งเสียงพยัญชนะทั้งสองพร้อมๆกัน ส่วนอักษรควบไม่แท้ ก็เป็นอักษรที่ออกเสียงแต่พยัญชนะตัวหน้าตัวเดียวหรือออกเสียงเป็นพยัญชนะตัวอื่นไปเลยตามตัวอย่างที่นำมา อักษรควบแท้ เมื่อออกเสียงพยัญชนะตัวหน้ากับพยัญชนะตัวหลังพร้อมกัน จะควบกล้ำกันสนิทจนออกเสียงเกือบเป็นเสียงเดียวกัน ในภาษาไทยนั้นมีทั้งหมด สิบเอ็ด เสียง สิบห้า รูป ตามมาดูกันเลยค่ะ กอไก่ควบรอเรือ รูปคือกอไก่ควบรอเรือเช่น คำว่ากราบกรุงกรีกรายแกร่ง เสียงกอไก่ควบลอลิงรูปคือกอไก่ควบลอลิง ตัวอย่างไกลกลมเกลียวกลางกล้า กอไก่ควบวอแหวนรูปคือกอไก่ควบวอแหวน ตัวอย่างกว้างกวาดกวางเกวียน คอควายควบรอเรือหรือขอไข่ควบรอเรือตัวอย่างเช่นครางเครื่องขม คอควายควบลอลิงรูปคือคอควายลอลิง และขอไข่ควบลอลิงตัวอย่างเช่นคลึงคลานคล้ายคลื่นขลัง คอควายควบวอแหวนตัวอย่างเช่นควายความขวางแขวงขวาน ตอเต่าควบรอเรือเสียงตอเต่าควบรอเรือ เสียงและรูปเหมือนกันตัวอย่างเช่น ตรวจเตรียมตราบ ปอปลาควบรอเรือรูปคือปอปลาควบรอเรือตัวอย่างเช่นปลอดปราบ ปอปลาควบลอลิงรูปคือปอปลาควบลอลิง ตัวอย่างเช่นปลอดกล้อง พอพานควบรอเรือรูปคือพอพานควบรอเรือตัวอย่างเช่นพระรางพรายแพร่ง พอพานควบลอลิงรูปคือพอพานควบลอลิง และผอผึ้งควบลอลิง เช่นพลวง พล่า พลั้ง พลาด พลุกโผล่ ต่อไปเทคนิคการจำอักษรควบแท้นะคะจากตาราง กอไก่ควบรอเรือกอไก่ควบลอลิงกอไก่ควบวอแหวนวิธีจำคือ ขี่เกวียนกรีดกรายกราบกรุงอย่างกลมเกลียว ขี่เกวียนกรีดกรายกราบกรุงอย่างกลมเกลียว คอควายควบรอเรือคอควายควบลอลิงคอควายควบวอแหวน ควายครางคล้ายคลื่น ควายครางคล้ายคลื่น ตอเต่าควบรอเรือปอปลาควบรอเรือปอปลาควบลอลิง ตำรวจเตรียมตรวจปราบปรามอย่างปลอดภัย ตำรวจเตรียมตรวจปราบปรามอย่างปลอดภัย พอพานควบรอเรือพอพานควบลอลิง พระพลาดพลั้งไม่แพร่งพราย พระพลาดพลั้งไม่แพร่งพราย อักษรควบไม่แท้ เป็นอักษร ที่ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียวแต่ไม่ออกเสียงตัวควบกล้ำถึงแม้จะมีตัวควบกล้ำก็ตามหรือออกเสียงเป็นพยัญชนะตัวอื่นไปเลยก็มี มีสองลักษณะดังนี้ อักษรจอจานซอโซ่สอสลาสอเสือ ควบกล้ำกับรอเรือแต่ไม่ออกเสียงรอเรือ เทคนิคการจำอักษรควบรอเรือแต่ไม่ออกเสียงรอเรือ ให้จำว่าเศรษฐีเศร้าจริงลงสะไซ เศรษฐีเศร้าจริงลงสะไซ เทคนิคการจำทอทหารควบกล้ำกับรอเรือแต่ออกเสียงเป็นซอโซ่ สวดทรงทราบตามทรายสุดโทมหมายนกอินทรี มัดซีอินทรีมีเสิร์ชนนทรีพุทธาเซา สวงไซซับแทรกวัดโทมนัสฉะเชิงเซา ทอรอเหล่านี้เราออกสำเนียงเป็นเสียงซอ ต่อไปก็จะเป็น เทคนิคการจำรูปแบบอื่นนะคะ เดี๋ยวครูก็จะให้ ดูวิดีโอเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับอักษรควบกล้ำส่วนเรื่องเทคนิคการจำนักเรียนไม่ต้องกังวลนักเรียนสามารถที่จะสร้างเทคนิคส่วนตัวขึ้นมานะก็จะทำให้เราจำได้มากขึ้นนะคะ
คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำสวัสดีครับน้องๆรู้หรือเปล่าครับว่าวันนี้พี่จะพาน้องๆไปพบกับเรื่องอะไร ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวพี่จะบอกให้ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำอยากรู้กันหรือยังครับว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าอยากรู้กันแล้วก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นกอไก่ ขอไข่คอควายตอเต่าปอปลา ฟอฟัน ผอผึ้ง พอพาน ควบกับรอเรือลอลิง วอแหวน เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมกันเช่นคำว่า กว้างขวางอ่านว่ากว้างขวาง หลุนผลันอ่านว่าหลุนผลัน เลี่ยงพล้ำอ่านว่าเลี่ยงพล้ำ กวักแหว่งอ่านว่ากวักแหว่ง เปลี่ยนแปลงอ่านว่าเปลี่ยนแปลงสำหรับน้องๆคนใดอยากพักเล่นเกมเกี่ยวกับคำควบแท้สามารถกดปุ่มที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ เสียงตีกรับจากพลับพลาน่าสงสัย หรือว่าใครร่ำเรียกเรียกปลอบขวัญ จังหวะเพียงเสียงกลองคล้องชีวัน พลิกแพลงพลันเผลอไผลให้พร้อมเพรียง ช่างขนขวายกลั่นตรองครอบครองพร้อม กลายตรมตรองเพลินใจใคร่ยินเสียง ประสานรับแซ่ซ้องทำนองเคียง เปรียบเทียบเคียงฟ้าประทานสำราญครัน เมื่อน้องๆฝึกอ่านกลอนกันแล้ว ต่อไปเรามาฝึกอ่านด้วยตัวเองกันนะครับ เมื่อน้องๆได้รู้จักคำควบแท้และฝึกอ่านคำประพันธ์ที่มีคำควบแท้ผสมอยู่แล้ว ต่อไปเรามารู้จักคำควบไม่แท้กันบ้างนะครับคำควบไม่แท้คือคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นโซโซ่โสสลาโสเสือ ควบกับรอเรือ ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า หรือพยัญชนะตัวหน้าเป็นจอจานควบรอเรือในคำว่าจริงก็ออกเสียงเฉพาะตัวหน้าเช่นกันหรือพยัญชนะตัวหน้าเป็นทอทหารควบกับรอเรือ ออกเสียงทอรอเป็นซอเช่นคำว่า ไซอ่านว่าไซ ทรายอ่านว่าทราย สร้อยเศร้าอ่านว่าสร้อยเศร้า สวดทรงอ่านว่าสวดทรง สร้างเสริมอ่านว่าสร้างเสริม น้องๆครับถ้าน้องๆคนใดอยากพักเล่นเกมเกี่ยวกับคำควบไม่แท้สามารถกดปุ่มที่กระพริบอยู่ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำประพันธ์ต่อไปนี้พร้อมๆกันนะครับ จริงไซใจสร้อยเศร้าโศกสมเศร้าโศกสวดทรง สร้างเสริมอินทรีย์สูงศาสนาสำราญกาย สวนสันสร้างหันษาชื่นชีวาเสร็จสมหมายทรัพย์สินดุจดั่งทรายย่อมเสื่อมสลายถ้าไม่ออม เมื่อน้องๆฝึกอ่านคลอตามประดับแล้วต่อไปเรามาฝึกอ่านด้วยตัวเองกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆเรื่องคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ มาถึงตอนนี้น้องๆแยกออกหรือยังครับว่าคำควบแท้และคำควบไม่แท้แตกต่างกันอย่างไร ถ้าใครยังแยกไม่ออก ก็ตามพี่มาทางนี้เลยนะครับ คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นกอไก่ขอไข่คอควายตอเต่าปอปลาผอผึ้งพอพาน ควบกับรอเรือลอลิงวอแหวน เวลาอ่านจะออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมกัน ต่อไปเรามาทบทวนคำควบไม่แท้กันบ้างนะครับ คำควบไม่แท้คือคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นสอโซ่สอศาลาสอเสือควบกับรอเรือออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าหรือพยัญชนะตัวหน้าเป็นจอจานควบรอเรือในคำว่าจริงก็ออกเสียงเฉพาะตัวหน้าเช่นกัน หรือพยัญชนะตัวหน้าเป็นทอทหารควบกับรอเรือออกเสียงทอทหารรอเรือเป็นซอครับ คราวนี้คงจะไม่สับสนกันแล้วนะครับระหว่างคำควบแท้และควบไม่แท้ และตอนนี้เวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้ว ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมทบทวนความรู้พร้อมๆกันดีกว่าครับ น้องๆครับสำหรับวันนี้เรื่องคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำก็ได้จบลงแล้วในชั่วโมงต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องคำที่มีอักษรนำสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วสวัสดีครับ
ต่อไปก็ เราจะมาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน นะ อันนี้ครูเฉลยให้แล้วนะเพราะว่าเผื่อบางคนนี่ ขยันรอบที่แล้วทำแบบหัดไออักษรนำไปแล้วใช่ไหมเออ ก็ก็จะทำอันนี้มาแล้วนะคะก็เฉลยให้นะ สำหรับใครที่ยังไม่ทำก็ ทำนะลูกแล้วก็ดูซิตรวจทางที่ว่ามันถูกต้องไหม ทีนี้ข้อหนึ่งเนี่ยมีปัญหานิดนึงลูกข้อแรกเนี่ย ตัวนี้มองไม่ชัดว่าเป็นซอโซ่หรือชอช้างนะคะ ถ้านักเรียนมองเป็นซอโซ่ข้อนี้ก็จะถูกใช่ไหมลูกนะ ถ้ามองเป็นชอช้าง ก็ถือว่าผิด นักเรียนก็จะต้องมาเลือกขอไข่นะคะ ขออภัยด้วยนะคะว่าข้อนี้ผิดพลาดนิดนึงมองไม่ชัดเจนค่ะอ่ะต่อไปข้อสองนะ ข้อใดไม่ถูกต้องนะคะ ข้อที่ไม่ถูกก็คือขอไข่เพราะว่าจริงเนี่ยเป็นควบไม่แท้เพราะว่าออกเสียงแค่จอจานตัวเดียวนะคะต่อไปข้อสาม ประโยคทั้งประโยคเนี่ยมีควบกล้ำกี่คำนะคะนี่คือทำไฮไลท์สีแดงไว้ให้ คำที่ออกเสียง พยัญชนะสองตัวพร้อมกันหรือออกเป็นเสียงอื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นควบกล้ำนะคะก็คือคำว่าพลอย สร้อย ตะกร้า ก็คือควบทั้งหมดกี่คำคะ สามคำนะ สามคำนะคะนี่ก็ตอบคอควายต่อไปข้อสี่ ควบไม่แท้ทั้งหมดก็จะตอบกอไก่นะสาเหตุเพราะว่าสร้อยออกเสียงสอเสือตัวเดียวจริงออกเสียงจอจานตัวเดียวและพุทธาทอรอควบกล้ำออกเสียงซอโซ่ ข้อห้า พยัญชนะที่ออกเสียงควบกล้ำอันไหนบ้างหมายความว่าออกเสียงพร้อมกัน นะคะก็คือกอไก่นะกอไก่ควบวอแหวนพอพานควบลอลิง คอควายควบวอแหวนต่อไปข้อหก ให้หาความหมายคำควบกล้ำหมายถึงอะไร ตอบข้ององูค่ะ พยัญชนะสองตัว ควบกับรอเรือลอลิงและวอแหวน ต่อไปข้อเจ็ดอ่านว่าอะไรคะ พวกนี้จะเป็นออกเสียงแค่ตัวหน้าตัวเดียวก็คือออกเสียงสอเสือและออกเสียงสอเสือในพยางค์หลัง ก็ต้องตอบงองูนะคะสร้างเสริม ต่อไปคำอ่านว่าพุทธา เป็นคำอ่านข้อไหน เฉลยคือข้อคอควายนะคะทอรอออกเสียงเป็นซอโซ่นะคำนี้จะอ่านว่าพุทธา ต่อไปข้อเก้าอ่านอย่างไรคำนี้รอเรือไม่ออกเสียงอ่านว่าเสร็จ นะคะ บางคนตอบคอควายนี่ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเสียงสั้นนะคะสระเอกลดรูปเป็นไม้เตะคูนะคะตอบงองูนะต่อไปข้อสิบ เขาถามว่า ควบกล้ำแท้และไม่แท้อย่างละกี่คำในดู คำว่าอินทรีย์กับสร้าง อันนี้คือควบ แท้หรือไม่แท้คะไม่แท้เพราะว่าออกเสียงเป็นตัวอื่นแล้วก็อันนี้ออกเสียงตัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเฉลยก็คือควบไม่แท้สองแล้วก็ควบแท้หนึ่งคำเพราะฉะนั้นคำตอบ ตอบข้อไหนคะ อ๋อมีคำว่าครูอีกคำนึงนักเรียนแย้งมามีคำว่าครูอีกคำหนึ่งเพราะฉะนั้นควบแท้ก็หนึ่งสอง ควบไม่แท้ก็สองอ้าวตอบข้อไหนตอบข้ององู วันนี้ก็ หลังจากทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะนักเรียนอยากจะทำให้ความรู้มันแน่นมากขึ้นก็ไปทบทวนใหม่นะคะหาแบบฝึกหัดมาทำเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการเรียนรู้ของนักเรียนเองนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณ ผู้ปกครองนะคะแล้วก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะลูกที่ติดตามตั้งใจเรียนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ